ที่ถูกตัด นะครับ ตรงนี้แหละนะครับ มันเป็นปัญหาเกี่ยวกับในตัวของจำเลยนะครับ ที่ออกหมายจับนี่นะครับ มันมีหลายทางนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับที่ เจ้าหน้าที่เขาใช้ หลักในการต่อสู้คดีคือเด็กหายนะครับนะก็คือถึงแม้จะเป็นการแพ้แต่ก็เป็นการแพ้ที่ดุเดือดมากนะครับลุงๆเด็กที่รอดนะครับต้องดูเรื่องเพศนะครับการเลี้ยงดูนะครับอุปนิสัยอื่นๆประกอบด้วยถูกต้องครับเนาะนะครับการเด็กที่รอดมาได้นะครับ มันต้องมีการ แบบที่ว่านี่ครับเป็นการเรื่องเลี้ยงการเลี้ยงดูเรื่องเพศเรื่องอะไรนี่นะครับ โดยส่วนมากที่ผ่านมาก็เป็นผู้ชายนะครับ เป็นผู้ชายทุกคนนะครับ เป็นผู้ชายทุกคนก็แต่ก็ เด็กที่รอดมานะครับทำไมนะครับ แต่ลุงบางคนมาสังเกตว่าเขาจะไปอยู่ลำห้วยกันทุกคน นะครับ นั่นคือหมายความว่าอันนั้นคือเขาหลงทางนะครับ เด็กพอเดินขึ้นไปได้สักหน่อยนะครับ มันหิวน้ำมันก็ต้องลงนะครับ แต่เขาไม่รู้ลงไปทางไหนอ่ะ เห็นไหมล่ะ แต่เขาไม่รู้ว่าจะลงไปทางไหนนะครับ เขาก็ต้องลงถึงที่ต่ำที่สุด นะครับ ถ้าขึ้นไปแล้วหิวน้ำนะครับ หิวน้ำมันก็ต้องเดินกลับ นะครับมันก็ต้องเดินกลับ นะครับ เด็กหลงนะครับ มันก็ต้องเดินกลับ ถ้าไม่เดินกลับก็เดินลงนะครับ เดินลงอ่ะนะครับ เดินลงข้างลำห้วย เห็นไหมล่ะ นั่นก็เดินลงโคลงข้างลำห้วยนะครับ ถึงแม้ลำห้วยนั้นจะไม่มีน้ำนะครับ เด็กก็จะเดินวนอยู่แถวนั้นแหละนะครับ เพราะเด็กเคยเห็นในทีวีอะไรเนี่ยอันนี้มันเหมือนลำห้วยนี่หว่า ใช่ไหมนะมันต้องมีน้ำเด็กก็ต้องเดินอยู่แถวนั้นน่ะ แล้วคนหาของป่าของอะไรเนี่ย หาสัตว์หาอะไรเนี่ย ไปที่ไหนมันจะต้องไปที่ลำน้ำลำห้วยนะครับ ถึงแม้รู้ว่าห้วยนี้ไม่มีน้ำนะครับ แต่ก็เป็นที่ต่ำที่สุดนะครับ ที่สัตว์มันจะต้องมาหากินกับลำห้วยนะครับ สัตว์มันก็ต้องคิดว่าห้วยนี้มันเคยมากินน้ำแล้วสัตว์ก็จะต้องกลับมาหาน้ำที่ลำห้วยนั้น ในเมื่อมันมาหาไม่เจอนะครับ มันไม่เจอน้ำนะมันก็ต้องเจออาวุธของนายพรานนั่นนะครับ มันก็ต้องเจอกับดัก นะครับ ตรงนี้แหละนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะต้องกลับมาที่ลำห้วย ของทุกอย่างจะต้องกลับมาที่ลำห้วย แม้แต่เด็กก็เหมือนกันทำไมต้องกลับไปที่ลำห้วย เด็กทุกคนไปเจอทำไมไปเจอที่ลำห้วยนะครับ ถ้าเด็กหลงเขานะครับ ถ้าเด็กหลงเขาจริงๆ มันมีขึ้นนะครับ ในเมื่อมันหิวน้ำนะครับ ทีนี้มันก็อยากจะกลับ บางคนมันกลับไม่ได้มันหลงทิศมันก็ต้องเดินลงที่ต่ำเห็นไหมเมื่อกี้มันขึ้นมามันก็ต้องเดินลงกลับนะครับ การเดินลงบนเขาเนี่ยครับ นะครับมันจะไปที่ไหนนะครับถ้าลงไปสู่ของเขาที่ชันเนี่ยนะครับมันก็คือจะเจอลำห้วยไงนะครับเห็นไหมล่ะพอมันเห็นลำห้วยมันก็จะนึกภาพเหมือนในหนังในภาพยนตร์นะครับมันจะต้องมีน้ำนะครับเจอหินนะครับลำห้วยทุกที่จะต้องมีหินนะครับแปลกนะครับนะไม่มีลำห้วยไหนเลยที่ไม่มีหินนะครับนะลุงมงคลก็แปลกนะครับลำห้วยจะต้องมีหินมีเป็นก้อนใหญ่ๆใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันทำให้เกิดความเย็น นะครับ ทำให้เกิดความเย็นถ้าเด็กร้อนนะเด็กก็ไปอยู่กับหินนั่งพิงกับหินนะครับ มันก็ทำให้นะครับความหิวกระหายของน้ำมันหมดไปได้นะครับอันนั้นมันเป็นความฉลาดของมนุษย์นะครับแม้แต่ตัวน้อยๆอ่ะเห็นไหมนะครับเด็กตัวน้อยๆมันยังฉลาดเลยนะครับเห็นไหม ความฉลาดของมนุษย์นะครับแต่ความฉลาดของมนุษย์มันต่างกับสัตว์หลายเท่าตัว นะครับหลายเท่าตัวนะครับเด็ก3 ขวบเนี่ยเห็นไหมล่ะมันฉลาดนะกว่าสัตว์อื่นๆเนี่ยหลายเท่าตัวนะครับแต่ความแข็งแรงเนี่ยนะครับความแข็งแรงนะครับ3 ปีนี่ครับถ้าไปเทียบกับสัตว์อื่นๆนะครับสัตว์นี่จะแข็งแรงกว่ามนุษย์หลายเท่าตัวนะครับมันสลับกันทางนะครับในทางกำลังและสมองนี่แหละครับเห็นไหมล่ะแต่มนุษย์เนี่ยครับมันต้องใช้สมองนะครับนะถึงร่างกายไม่แข็งแรงแต่ก็ใช้สมองเห็นไหมล่ะร่างกายไม่แข็งแรงนะครับนะ นะก็เดินไปอย่างนี้นานๆนะครับเดินทำไมนะครับเห็นไหมแม่งกูสร้างรถขึ้นมาขี่เลย อย่างนี้นะครับเห็นไหมล่ะนั่นกับความฉลาดของมนุษย์มันเดินไม่ได้มันต้องใช้รถขี่รถขับนะครับมันจะสร้างตัวแทนตัวตนนะครับร่างกายไม่แข็งแรงนะครับแต่สัตว์นี่มันสามารถเดินไปได้นะครับเห็นไหมล่ะมันขับรถไม่เป็นมันก็เดินไปนะครับเหนือจดใต้นะครับว่า นะครับช้างอยู่สุรินทร์นั่นนะครับนะครับแต่ไม่เห็นอีกทีนี่ที่กรุงเทพนะครับนี่แหละคือสมองของมันนะครับ ลองไปดูเสนะครับคุณเดินทางสาธุนะครับกินอิ่มนอนอุ่นจังตั้งอยู่ครบนะครับคนไข้บ้านนะครับนะนี่แหละนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเรื่องต่างๆ